เอาคุณผู้ฟังครับต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับว่า นาทีนี้สงครามข่าวดูเหมือนจะเดือดกว่าสงครามในสนามจริงซะอีกนะครับ เมื่อสื่อฝั่งกัมพูชาได้ออกมาปล่อยข่าวปลอมชิ้นใหม่ ใส่ร้ายประเทศไทยแบบไม่ต้องอายฟ้าอายดิน โดยอ้างว่าทหารไทยเสียชีวิตอย่างน้อย ห้าพัน นาย และบาดเจ็บมากกว่า หมื่น นายนะ ฟังแล้วไม่รู้ควรตกใจหรือจะขำดี เพราะตัวเลขระดับนี้หากเป็นเรื่องจริง ป่านนี้ทั้งโลกคงรู้กันไปหมดแล้วนะ และนอกจากนี้นะครับสื่อดังกล่าวยังอ้างแหล่งข่าวลอยๆ จากแนวหน้า โดยระบุว่ากองทัพไทยสูญเสียอย่างหนักจากการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชา ทั้งที่ในความเป็นจริงนะ ภาพจากพื้นที่จริงและการรายงานจากหลายแหล่งยืนยันตรงกันว่า กองทัพไทยยังคงควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเป็นระบบ ไม่มีความโกลาหลตามที่อีกฝ่ายเขมรพยายามจะสร้างภาพ และที่พีคกว่านั้นนะครับคือการแต่งเรื่องต่อว่าศพทหารไทยจำนวนมากถูกเผาโดยไม่มีพิธี หลังจากที่หลายคนฟังแล้วนะ เหมือนบทภาพยนตร์มากกว่าข่าวจริง ยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับภาพพิธีไว้อาลัย และการดูแลกำลังพลของกองทัพไทยที่เผยแพร่ออกมาอย่างเปิดเผย ยิ่งตอกย้ำว่าเรื่องเล่าเหล่านี้ คือนิยายการเมืองมากกว่าข้อเท็จจริงนะ และการอ้างว่ารถถังไทยถูกทำลายกว่า ห้าสิบ คัน ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่สะท้อนความพยายามปั้นข่าวแบบไม่ลืมหูลืมตา เพราะไม่มีหลักฐาน ไม่มีภาพ ไม่มีการยืนยันจากแหล่งอิสระใด ๆ ทั้งสิ้น มีเพียงคำพูดจากสื่อฝั่งเดียว ที่หวังปลุกขวัญคนในประเทศตัวเองเท่านั้นนะ สุดท้ายแล้วข่าวชิ้นนี้ไม่ได้ทำลายภาพลักษณ์ไทยอย่างที่ชาวเขมรตั้งใจนะ แต่กลับทำให้โลกเห็นชัดว่า ใครกำลังยืนอยู่บนข้อเท็จจริง และใครกำลังสวมบทตัวตลกบนเวทีข่าวสาร แน่นอนครับว่าเขมรพยายามโกหกเพื่อกลบความจริงที่ซ่อนอยู่ในสนามรบมากกว่าครับ และนอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังกองทัพบกยังแจ้งเร่งค้นหาร่างทหารสองนายวันนี้ หลังถูกซุ่มโจมตีเมื่อคืนนะ ในขณะพยายามเข้ายึดคืนเนิน สามร้อยห้าสิบ วันนี้ครับ สิบเจ็ด ธันวาคม พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์การปะทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชา บริเวณปราสาทตาควายและเนิน สามร้อยห้าสิบ นะ โดยโฆษกกองทัพบกนะระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะกองกำลังฝ่ายไทย ปฏิบัติการเข้าตีเพื่อกดดัน และเข้าควบคุมที่เนิน สามร้อยห้าสิบ นะ แต่ได้รับการต่อต้านอย่างหนักจากกำลังพลฝ่ายกัมพูชา และภายหลังการปฏิบัติการและสั่งถอนกำลังนะ พบว่ามีกำลังพลของไทยสูญหายไปจำนวนสองนาย ซึ่งในช่วงคืนที่ผ่านมายังไม่สามารถดำเนินการค้นหาได้ทันที เนื่องจากมีอุปสรรคสำคัญหลายด้าน ทั้งสภาพการมองเห็นที่จำกัดในเวลากลางคืน และสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก รวมถึงอันตรายจากทุ่นระเบิด และการยิงต้านทานที่มีอยู่เป็นระยะนะ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้กองทัพบกได้จัดทำแผนปฏิบัติการใหม่นะ เพื่อระดมกำลังค้นหาอย่างเต็มรูปแบบทั้งทางพื้นดินและทางอากาศ เพื่อเร่งติดตามและนำกำลังพลทั้งสองนายกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดอ่ะอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ฟัง เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนายนะที่อยู่แนวหน้าในขณะนี้